แสงไฟนีออนสลัวส่องสะท้อนบนพื้นกระเบื้องเก่า กลิ่นอับชื้นของโรงพักเล็กๆลอยอวนอยู่ในอากาศ เสียงพัดลมเพดานหมุนเอื่อยๆดังเป็นจังหวะ เจ้าหน้าที่สองนายยืนพิงโต๊ะไม้เก่าสนทนากันเสียงเบา ชายคนหนึ่งถูกจับกุมถูกกดให้นั่งอยู่บนเก้าอี้สนิมเครอะ เขาเงียบไม่ขัดขืนไม่โวยวาย เสื้อผ้าเปื้อนฝุ่นผมยุ่งเหยิงใบหน้าเรียบเฉย ตาของเขานิ่งราวกับไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย ตำรวจนายหนึ่งกระแทกแฟ้มลงบนโต๊ะ มีเรื่องกับใครมาหาเสียงเข้มดังขึ้น ชายคนนั้นยังคงเงียบ อีกนายใช้มือผลักไหล่เขาแรง ฮ่าฮ่า พูดมาว่ามึงไปทำอะไรมา ชายคนนั้นถอนหายใจช้าๆก่อนเงยหน้ามอง แววตาของเขาเปลี่ยนไป เยือกเย็น ลึกจนอ่านไม่ออก ตำรวจขมวดคิ้ว ความเงียบกดดันผิดปกติ มึงเป็นใครกันแน่ ชายคนนั้นยกยิ้มมุมปาก มุมห้องมืดลง อากาศหนักอึ้งราวกับมีบางอย่างแผ่กระจาย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งรู้สึกถึงเหงื่อเย็นๆไหลลงแผ่นหลัง หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ชายคนนั้นก้มมองข้อมือตัวเอง กุญแจมือถูกลั่นกุญแจอย่างแน่นหนา แต่ข้อมือเขาเริ่มขยับได้ช้าๆราวกับโลหะไม่มีความหมาย ตำรวจถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เฮ้ย นี่มันอะไร เสียงหัวเราะแผ่วเบาลอยมาตามอากาศ ไม่ใช่เสียงหัวเราะของมนุษย์ทั่วไป มันเย็น เยือก และเต็มไปด้วยบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ตาของชายคนนั้นสะท้อนแสงนีออนเป็นสีแดงวาบ เงารอบตัวเขาเริ่มบิดเบี้ยว ลมหายใจของตำรวจสองนายสะดุด พวกเขาเริ่มรู้แล้ว พวกเขาจับคนผิดคน ตำรวจทั้งสองคนตัวแข็ง ขาไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ชายคนนั้นค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ ทั้งที่ข้อมือยังถูกใส่กุญแจมืออยู่ เสียงโลหะเสียดสีกันดังแกรกๆแต่กลับไม่สามารถหยุดเขาได้ สายตานั้น มันไม่ใช่ของมนุษย์ทั่วไปอีกต่อไปแล้ว ตำรวจนายหนึ่งรีบควักปืนพกออกมา มือสั่นเล็กน้อย หยุด มึงเป็นใครกันแน่ ชายคนนั้นเอียงคอช้า ฮ่าฮ่า เสียงกระดูกดังกรอบ รอยยิ้มของเขาสยะกว้างขึ้น ดวงตาสีแดงเรืองรองจ้องตรงมา กูเหรอ เสียงของเขาเบาแต่ก้องสะท้อนในหัว ตำรวจอีกนายเริ่มหายใจแรง เหงื่อไหลซึมเต็มไรผม ปล่อยกูไปซะแล้วพวกมึงจะยังมีชีวิตอยู่ เสียงนั้น เหมือนดังขึ้นจากทุกทิศทาง ตำรวจที่ถือปืนตัดสินใจกระชากไก ปัง กระสุนพุ่งออกไปในระยะเผาขน แต่ร่างตรงหน้ายังยืนนิ่ง ไม่มีแม้แต่รอยกระสุน ไม่มีเลือดสาดกระเซ็น เป็นไปไม่ได้ เสียงของตำรวจคนนั้นเริ่มสั่นเครือ ชายคนนั้นก้มมองรูกระสุนที่เสื้อของตัวเอง แล้วยกมือปัดเบา ฮ่าฮ่า ราวกับมันเป็นเพียงฝุ่นละอองที่ติดเสื้อ ทีนี้เข้าใจหรือยัง เขาก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของเขา เหมือนพื้นสั่นสะเทือนเล็ก ฮ่าฮ่า อากาศรอบตัวเย็นลงผิดปกติ ตำรวจสองนายถอยหลังจนชนผนัง ไม่มีทางหนีอีกแล้ว พวกมึงรังแกผิดคนแล้วจริงๆ เสียงสุดท้ายที่พวกเขาได้ยิน คือเสียงหัวเราะเยือกเย็น ก่อนที่ไฟทั้งโรงพัก จะดับวูบลงในทันที ความมืดเข้าปกคลุมทุกอย่าง เงียบสนิท แม้แต่เสียงพัดลมที่เคยหมุนเอื่อยๆก็หยุดลง มีเพียงเสียงหายใจหอบทีของตำรวจสองนาย พวกเขายืนตัวแข็ง มองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง เฮ้ย เปิดไฟ เปิดไฟเดี๋ยวนี้ เสียงของหนึ่งในนั้นสั่นเครือ ไม่มีใครตอบ ไม่มีเสียงตอบรับจากเวรยามคนอื่น เหมือนพวกเขาเป็นคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ในสถานีตำรวจร้าง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมมืด เดินวนรอบพวกเขา ช้า ฮ่าฮ่า มั่นคง ตำรวจคนหนึ่งยกไฟฉายขึ้นส่อง ลำแสงสนไหวสะท้อนผนังลอกล่อน ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงฝีเท้ายังไม่หยุด เหมือนมีใครสักคนเดินอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า แต่พวกเขามองไม่เห็น แล้วจู่ ฮ่าฮ่า เสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ตำรวจสะดุ้งสุดตัวหันขวับไปด้านหลัง ไม่มีใคร แต่รู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ไหลผ่านต้นคอ เสียงหัวเราะแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ ไม่ได้มาจากที่เดียว มันมาจากรอบทิศ ล้อมพวกเขาไว้ ลมหายใจหนักๆดังขึ้นใกล้ ฮ่าฮ่า แล้วเงามืดบางอย่าง ก็พุ่งทะยานออกจากความมืด กระแทกใส่ตำรวจนายหนึ่งเต็มแรง ร่างของเขาปลิวกระแทกโต๊ะอย่างจัง เสียงกระดูกกลั่นดังกรอบ เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด อีกนายรีบยกปืนขึ้นส่ายไปมา ออกมาเดี๋ยวนี้ มึงเป็นตัวอะไรกันแน่ เงานั้นหยุดนิ่ง เหมือนกำลังพินิจพิเคราะห์เหยื่อของมัน ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งปรากฏขึ้นในความมืด ขยับเข้ามาใกล้ ใกล้ขึ้นทุกที พวกมึง เสียงกระซิบนั้นแหบพร่า แค่มนุษย์ธรรมดา แล้วทุกอย่าง ก็เงียบลงอีกครั้ง ก่อนเสียงกรีดร้องสุดท้าย จะดังก้องไปทั่วทั้งโรงพักที่มืดสนิท เสียงกรีดร้องขาดหายไปกลางคัน ราวกับถูกบางสิ่งบดขยี้ ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง กลิ่นสนิมเหล็กคละคลุ้งในอากาศ ตำรวจที่เหลืออยู่ตัวสั่นเทา มือที่กำปืนแน่นเหงื่อซึมชุ่ม ลำแสงจากไฟฉายส่องสไหวไปทั่วห้อง ไม่มีร่างของเพื่อนร่วมงาน เหลือเพียงโต๊ะที่ล้มระเนระนาด และ รอยเลือดสดๆไหลเป็นสายไปตามพื้น หัวใจเขาเต้นรัวจนแทบจะทะลุออกจากอก ไอ้ ไอ้เวรเอ๋ย แกเป็นตัวบ้าอะไร เสียงของเขาสั่นสะท้าน เงานั้นขยับอีกครั้ง ค่อยๆย่างเท้าเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อน แผ่วเบา แต่หนักแน่น ไฟฉายส่องไป แล้วเขาก็เห็นมัน ร่างของชายคนนั้น ยังคงยืนอยู่ เหมือนไม่เคยขยับเขยื้อนจากที่เดิม แต่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป รอยยิ้มนั้น ยิ่งแสยะกว้างกว่าเดิม เผยให้เห็นฟันแหลมคมผิดมนุษย์ ตาสีแดงจ้องมองตรงมา ลึกลงไป ลึกจนรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลงสู่ความว่างเปล่า ตำรวจสะบัดหัวแรงๆพยายามข่มความหวาดกลัว เขายกปืนขึ้นอีกครั้ง นิ้วเหนี่ยวไกทันทีโดยไม่คิด ปัง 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 เสียงปืนดังสนั่นก้องไปทั่วโรงพักร้าง กระสุนพุ่งตรงเข้าใส่เป้าหมาย แต่ร่างตรงหน้ายังคงยืนอยู่ ไร้ร่องรอยของบาดแผล ไม่มีเลือดไหลออกมา เหมือนกระสุนทั้งหมด หายไปในอากาศ ตำรวจค่อยๆ ถอยหลัง ขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ไม่เป็นไปไม่ได้ เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ มันดังอยู่ข้างหลังเขา ลมหายใจเย็นเฉียบเป่ารดต้นคอ บอกแล้วใช่ไหม เสียงนั้นกระซิบแผ่วเบา ก่อนที่เงาดำมหึมา จะโถมเข้าใส่เขาเต็มแรง ทุกอย่างพลันมืดสนิท แล้วเสียงสุดท้ายที่ดังขึ้น มีเพียงเสียงกระดูกที่แตกร้าว และเสียงหายใจสุดท้ายของเขา ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งโรงพัก ไม่มีเสียงกรีดร้องอีกต่อไป ไม่มีเสียงฝีเท้าหนีตาย มีเพียงรอยเลือดที่สาดกระเซ็นบนพื้นและผนัง กลิ่นคาวคลุ้งจนแทบสำลัก ร่างของตำรวจทั้งสอง นอนแน่นิ่ง บิดเบี้ยวผิดรูป แขนขาหักงอในมุมที่มนุษย์ปกติไม่ควรเป็นไปได้ ดวงตาเบิกโพลง ค้างคาไว้ด้วยความหวาดกลัวขั้นสุดท้าย และเงานั้น ยังคงยืนอยู่กลางห้อง ร่างสูงใหญ่ในความมืด ยิ้มบางๆอย่างพึงพอใจ มันก้มลง ลากนิ้วผ่านรอยเลือดบนพื้น ยกขึ้นมาดู ก่อนจะเลียมันช้า ฮ่าฮ่า แววตาแดงก่ำเรืองรอง ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่เลย เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง เบา แต่ก้องกังวานในความเงียบ มันเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังเมืองยามค่ำคืน ไฟถนนกระพริบแสงวูบวาบ รถยนต์แล่นผ่านไปมา ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงพักแห่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเพิ่งมีสองชีวิตที่ถูกพรากไป มันยิ้มกว้างขึ้น แล้วกระซิบเบา ฮ่าฮ่า แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ก่อนที่เงานั้น จะหายไปในความมืดของค่ำคืน เหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ตั้งแต่แรก กลางดึกคืนนั้น โรงพักเงียบสงัดราวกับไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ แต่ที่หน้าประตูทางเข้า เงาหนึ่งปรากฏขึ้นใต้แสงไฟถนนสลัว ฮ่าฮ่า ชายวัยกลางคนในชุดตำรวจยืนจ้องมองอาคารตรงหน้า สีหน้าเคร่งเครียด รองสารวัตรสุเมธ เขาได้รับรายงานว่าไม่มีใครรับสายจากโรงพักนี้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ แปลกเกินไป เขาขยับมือไปแตะปืนพกที่เอวโดยสัญชาตญาณ ก่อนจะก้าวเข้าไปข้างใน ไฟดับหมด มีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเป็นเส้นสี กลิ่นบางอย่างโชยเข้าจมูก กลิ่นที่คุ้นเคย เลือด หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น มือจับด้ามปืนแน่นกว่าเดิม มีใครอยู่ไหม เสียงสะท้อนกลับมา ไม่มีเสียงตอบรับ แต่มีบางอย่างดังขึ้นจากด้านใน เสียงแหลมเล็ก เหมือนเสียงกระซิบแผ่ว ฮ่าฮ่า สุเมธหันขวับไปตามเสียง มือควักไฟฉายขึ้นมาเปิด ลำแสงกวาดผ่านโต๊ะทำงาน เก้าอี้ล้มระเนระนาด และแล้วเขาก็เห็นมัน ร่างของตำรวจสองนาย นอนกองอยู่กับพื้น ร่างบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ดวงตาเบิกโพลง ใบหน้าตรึงอยู่กับความหวาดกลัวสุดขีด เลือดแห้งกรังบนเสื้อและพื้น สุเมธผงะถอยหลัง ร่างเย็นเฉียบ นี่มัน อะไรกันแน่ มือเขาสั่นเล็กน้อยขณะยกวิทยุขึ้น ศูนย์ ศูนย์ นี่รองสารวัตรสุเมธรายงานด่วน โรงพักเกิดเหตุร้าย มีผู้เสียชีวิต สัญญาณขาดหาย เสียงซ่าซ่าดังขึ้นแทน แล้วทันใดนั้น เสียงกระซิบดังข้างหูเขา สายไปแล้ว สุเมธสะดุ้งสุดตัว ไฟฉายส่องสเปสปะ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ลมหายใจเย็นเฉียบยังคงอยู่ แล้วเงาดำสูงใหญ่ ก็ปรากฏขึ้นในเงามืด จ้องตรงมาที่เขา แววตาสีแดงเรืองรอง และเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่เย็นเยียบ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงอีกครั้ง ร่างของสุเมธทรุดฮวบลงกับพื้น ลมหายใจสะดุด แขนขาเย็นเฉียบ แสงจากไฟฉายกลิ้งหลุดจากมือ สาดไปบนพื้นเปื้อนเลือด เงาดำนั้น ค่อยๆย่างเท้าเข้ามาใกล้ ช้า ฮ่าฮ่า มั่นคง เสียงรองเท้ากระทบพื้นก้องสะท้อนไปทั่วห้อง สุเมธพยายามขยับตัว แต่เหมือนร่างกายแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่าง ดวงตาสีแดงคู่นั้น จ้องลึกเข้ามาในจิตใจเขา เหมือนกำลังอ่านทุกความคิด เจ้ากลัวหรือเปล่า เสียงกระซิบดังขึ้น แผ่วเบา แต่เย็นยะเยือกจนไขสันหลังแทบแข็งเกร็ง สุเมธพยายามฝืนตัวเองให้ลุกขึ้น มือขยับไปหาปืนข้างเอว แต่ทันทีที่ปลายนิ้วแตะด้ามปืน เงาดำนั้น ก็พุ่งเข้าหาเขาด้วยความเร็วผิดมนุษย์ มือเย็นเฉียบตะปบลงบนไหล่ บีบแน่นจนกระดูกแทบแหลก สุเมธร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างทั้งร่างจะถูกกระชากลอยขึ้นจากพื้น ลมหายใจถูกบีบออกจากปอด สายตาพร่าเลือน เงาดำนั้นแส่แยะยิ้ม เผยให้เห็นฟันแหลมคมเรียงตัว ทุกอย่างเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น มันกระซิบ ก่อนที่เงาทมิฬจะกลืนกินทุกสิ่ง และเสียงสุดท้ายของสุเมธ คือเสียงกรีดร้องที่ขาดหายไปในความมืดมิดของค่ำคืน เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านหน้าต่างโรงพัก เสียงนกร้องแว่วมาไกล ฮ่าฮ่า แต่ภายในอาคารกลับเงียบสงัด ผิดปกติ รถตำรวจคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดหน้าประตู สารวัตรใหญ่ก้าวลงมา สีหน้าเคร่งขรึม เขาได้รับรายงานว่าขาดการติดต่อกับโรงพักแห่งนี้ตลอดทั้งคืน ไม่มีใครรับสาย ไม่มีสัญญาณตอบกลับจากเจ้าหน้าที่ มันไม่ควรเกิดขึ้น มือเขากำด้ามปืนแน่นขณะก้าวเข้าไปข้างใน มีใครอยู่ไหม เสียงของเขาดังก้อง แต่ไม่มีคำตอบ ความเงียบ เหมือนโรงพักร้าง จนกระทั่งสายตาเขาเหลือบไปเห็นบางอย่างที่พื้น รอยเลือดแห้งเป็นทางยาว กลิ่นคาวคลุ้งไปทั่ว เขารีบสาวเท้าเข้าไปในห้องทำงาน และแล้ว เขาก็หยุดชะงัก เบื้องหน้าของเขา ร่างของตำรวจสองนาย ยังคงอยู่ที่เดิม ไม่มีใครมาเคลื่อนย้าย แต่ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า คืออีกหนึ่งร่างที่เพิ่มเข้ามา รองสารวัตรสุเมธ นอนแน่นิ่งกลางพื้น ดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากอ้าค้างเหมือนต้องการจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ใบหน้าแสดงความหวาดกลัวสุดขีด เหมือนเห็นบางสิ่งที่ไม่มีมนุษย์คนไหนควรเห็น สารวัตรใหญ่ก้าวถอยหลัง มือสั่นเล็กน้อย นี่มันอะไรกันแน่ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เมื่อคืนนี้ เขาหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมา แจ้งหน่วยสนับสนุนด่วนเรามีเหตุการณ์ผิดปกติที่นี่ ขณะที่เขากำลังพูด สายตาเขาเหลือบไปเห็นบางอย่างบนผนัง ตัวอักษรสีดำ ถูกเขียนด้วยลายมือสั่น ฮ่าฮ่า เหมือนคนที่เขียนมันกำลังกลัวสุดขีด พวกเรารังแกผิดคน สารวัตรใหญ่จ้องมันนิ่ง หัวใจเต้นแรง อากาศในห้องเย็นลงอย่างประหลาด และก่อนที่เขาจะทันได้ก้าวออกไป เสียงกระซิบเบา ฮ่าฮ่า ดังขึ้นจากด้านหลังเขา เย็นยะเยือก สายไปแล้ว โรงพักทั้งหลัง กลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง